สวัสดีค่ะน้องๆนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของระยะทางและการกระจัดกันนะคะ น้องๆสงสัยกันไหมคะว่าระยะทางและการกระจัดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เราลองไปค้นหาคำตอบกันนะคะ ณ เวลา 12 นาฬิกา มีนักศึกษาอยู่กลุ่มหนึ่งกำลังจะไปรับประทานอาหารอยู่ที่โรงอาหาร และหลังจากนั้นเวลา 13 นาฬิกา พวกเขาจะต้องไปเรียนที่อาคาร 12 พร้อมกัน โดยเส้นทางที่สามารถไปอาคาร 12 ได้นั้น มีทั้งหมด 2 เส้นทาง เส้นทางที่ 1 คือ ถนนที่เป็นเส้นโค้งระยะทาง 36 เมตร
เส้นทางที่สองคือถนนที่เป็นเส้นตรงระยะทาง 12 เมตร
โดยนักศึกษากลุ่มแรกเลือกที่จะเดินทางไปด้วยรถจักรยานยนต์ โดยใช้เส้นทางที่ 1 ด้วยความเร็ว 12 เมตรต่อวินาที นักศึกษากลุ่มที่ 2 เลือกที่จะเดินทางไปด้วยวิธีการเดิน เลือกใช้เส้นทางที่ 1 ด้วยความเร็ว 4 เมตรต่อวินาที และนักศึกษากลุ่มที่ 3 เลือกที่จะไปเรียนที่อาคาร 12 ด้วยวิธีการเดินเช่นเดียวกัน แต่ใช้เส้นทางที่ 2 ด้วยความเร็ว 4 เมตรต่อวินาที น้องๆลองทายกันดูนะคะว่านักศึกษากลุ่มไหนจะมาถึงก่อน มาดูกันนะคะว่าน้องๆจะทายถูกกันไหมเอ่ย สรุปแล้วว่านักศึกษากลุ่มที่มาถึงเป็นกลุ่มแรก แล้วก็มาถึงพร้อมกันก็คือกลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 1
Wow!
นักศึกษาที่มาช้าที่สุดก็คือกลุ่มที่ 2 นั่นเองค่ะ น้องๆ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเพราะอะไรนักศึกษากลุ่มที่ 1 ที่เลือกขับรถจักรยานยนต์ แต่ด้านมาถึงพร้อมกันกับกลุ่มที่ 3 ทั้งๆที่เลือกวิธีการเดิน
เรามาฟังข้อสรุปไปพร้อมกันเลยนะคะ นักศึกษากลุ่มที่ 1 เดินทางด้วยระยะทาง s เท่ากับ 36 เมตร ใช้ความเร็ว v เท่ากับ 12 เมตรต่อวินาที ส่วนนักศึกษากลุ่มที่ 2 เดินทางด้วยระยะทาง s เท่ากับ 36 เมตร ใช้ความเร็ว v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที และนักศึกษากลุ่มที่ 3 เดินทางด้วยระยะทาง s เท่ากับ 12 เมตร ใช้ความเร็ว v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t v คือความเร็ว มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที s คือระยะทาง มีหน่วยเป็นเมตร t คือเวลา มีหน่วยเป็นวินาที สำหรับสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาเวลา คือ t เท่ากับ s ส่วน v นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นักศึกษากลุ่มที่ 1 เดินทางในเส้นทางที่ 1 คือ t เท่ากับ 36 ส่วน 12 แสดงว่า t เท่ากับ 3 วินาที ดังนั้นกลุ่มที่ 1 ใช้เวลาไป 3 วินาทีเองค่ะ ส่วนนักศึกษากลุ่มที่ 2 นะคะ คือ t เท่ากับ 36 เมตร ส่วน 4 เมตรต่อวินาที แสดงว่า t เท่ากับ 9 วินาที ดังนั้นกลุ่ม 2 ใช้เวลาเดินทางไปแค่ 9 วินาทีนั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 ค่ะ t เท่ากับ 12 เมตร ส่วนด้วย 4 เมตรต่อวินาที แสดงว่า t เท่ากับ 3 วินาที ดังนั้นกลุ่ม 3 ใช้เวลาเดินทางไปแค่ 3 วินาทีเองค่ะ สรุปได้ว่านักศึกษากลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 3 ใช้เวลาเดินทางไปแค่ 3 วินาทีเท่ากัน เลยทำให้ไปถึงพร้อมกันนั่นเองค่ะ ส่วนนักศึกษากลุ่มที่ 3 ใช้เวลาเดินทางไปแค่ 9 วินาที เลยทำให้ไปถึงช้ากว่าเพื่อนๆค่ะ